ต้นกล้าครับใหม่ๆเออ ต่างชาติที่เขาฝึกตอนโตแล้วต่างชาติ เขาชกประมาณสิบครั้งเขาสามารถมาชกกับมวยไทยของเราประมาณเจ็ดสิบครั้งได้แล้วชนะมวยไทยด้วย ต่างชาติเขามีวินัยมากเขาฝึกเขาฝึกจริงๆเออไม่ใช่ฝึกแบบเออขอไปที ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างอันนี้ก็ไม่เติบโตครับเวลาชกก็จะเห็นเลย อ่าดูครับทางด้านแดงเตี้ยกว่าครับเตี้ยสั้น เตี้ยสั้นจะขยันซอยหรือเปล่าหรือก็สูงยาว
ครับก็แจ้งไปยังมวยคู่หนึ่งในรายการนะครับ ถ้ามาถึงแล้วเชิญพบกับสันติสุรินทร์เลยครับ โตทองปกรณ์พรสุรินทร์กับเพิ่มทรัพย์สอประสบโชค โตเงินปกรณ์พรสุรินทร์กับเพชรตาทอง เค ไอ ออยมอเตอร์นะครับแล้วก็ติงลี่ปกรณ์พรสุรินทร์กับกันตพลจอพัทยา
ครับ มาถึงมาแจ้งเลยครับมาถึงมาแจ้งเลยนะครับ เเราไม่ทราบเลยว่าท่านมาแล้วหรือเปล่า ค่ายมวยตั้งแต่คู่หนึ่ง จนถึงคู่สิบเจ็ดนะฮะคู่ในรายการ ไม่ว่าจะเป็นค่ายประกรณ์พรสรินก็ตาม ค่ายสอประสบโชคก็ตามแกมมอเตอร์ก็ตามจอพัทยาก็ตาม มาแล้วมาแจ้งด้วยครับที่แจ้งแล้วมีแสนรักแจ็คมวยไทยครับที่แจ้งแล้วนอกนั้นยังไม่แจ้งเลย
ครับ
พนมน้อยศิษย์อาจารย์เป๋มายังมาแล้วแจ้งด้วย มายืนยันหน่อยว่ามาแล้วครับ อ่าตอนนี้เพชรตาทองมาแล้วครับเพชรตาทองเซียมมอเตอร์มาแล้วยอดพนักก็มาแล้วโดนนับแล้วแดง ครับ โตเงินไม่ทราบมายังครับโตเงินตอนนี้เพชรตาทองมาแล้วครับเพชรตาทองมาแล้ว ยอดพนักมาแล้วพรมงคลไม่ทราบเดินทางมายังครับ แจ้งให้ทราบของมากครับที่มาแจ้งครับ แจ้งหน่อยครับแจ้งหน่อย พ พนมน้อยพนมน้อยศิษย์อาจารย์เป๋มายังครับ แล้วก็น้องเบียร์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยมาหรือยังมาแล้วแจ้งด้วย แล้วก็ทีมงานของ สิทธิมชัยทีมงานเพชรแสงทองมาแล้วแจ้งด้วยครับมาแล้วแจ้งด้วยทีมงานลูกบุญมีด้วยครับตั้งแต่คู่หนึ่งจนถึงคู่สิบเจ็ดถ้ามาถึงตอนไหนมาแจ้ง มาแจ้งที่เราด้วยครับจะได้ออกอากาศให้ทราบ
ครับ
ครับรับทราบตอนนี้นะครับ
ครับคู่มวยคู่ไปครับจะเป็นก้องกำพร้าสิทธิ์พนมทองกับพีทีสิทธิหวานนะครับทั้งคู่พร้อมโดยสแตนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราดูเพชรสำลีสิทธิ์ช่างยากับยอดดวงจันทร์ตอนวิกยิมนะครับ ไปตามนี้นะครับ
ทีมงานเพิ่มทรัพย์สอประสบโชคมาอย่างครับ เพิ่มทรัพย์สอประสบโชคเหนือจากฝั่งบุรีรัมย์ โตทองโตเงิน มาถึงอย่างครับประกรณ์พรสุรินทร์ มาแล้วแจ้งด้วยนะครับ สันติสุรินทร์ต้องการทราบเพราะว่ามวยต่อไปนี้อีกไม่กี่คู่อีกไม่นานก็จะได้ขึ้นแล้วคู่แรกครับ มาแจ้งด้วยครับถ้ามาแล้ว ยืนยันด้วยว่าท่านมาถึงสนามแล้วเราจะได้ทราบว่าท่านมาแล้วครับ
อ่า เร่งด่วนเลยครับทีมงานผู้จัดการผู้ควบคุมทีมเนี่ยครับเร่งด่วนเลยก็มาแจ้งหน่อยครับ เราจะเอาผู้ที่พร้อมขึ้นก่อนนะอันนี้แจ้งเพื่อทราบนะครับ ก็ต้นกล้ายังเหลืออีกสามกับคู่นี้ครับหลังจากคู่ของก้องกำพร้ากับพีพีเสร็จก็จะยกไปที่เพชรสำลีกับยอดดวงจันทร์ปิดท้าย คู่ต้นกล้าครับแล้วก็จะเริ่มคู่หนึ่งในรายการครับ
ครับ เฮ้ยเหนือเพชรนวดได้เลยครับเหนือเพชรเนอมาแล้วสิทธิ์กดตั้งมาแล้วครับฮีโร่เหนือเพชรนวดน้ำมันพันมือ พร้อมและเบิกนวมทันทีเตรียมขึ้นเวที มวยยี่สิบ สามกิโลกรัมฮีโร่กับเหนือเพชรครับ หมดยกครับหมดยกอ่า ทางด้านเดชก็โดนนับไปก่อนต้องรีบพยายามไล่ให้ทันนะครับ
ครับก็คู่นี้เป็นเพชรชอเพชรยิมกับฟ้าประธานสอเพชรตะวัน หลังจากนั้นเป็นก้องกำพร้าสิทธิ์พนมทองกับพีพีสิทธิ์เจหวาน แล้วก็ไปที่เพชรสำลีนะครับกับยอดดวงจันทร์ ทราบข่าวว่า มาแล้วบอกเหนือเพชรมาแล้วบอก อ่าเหนือเพชรนวดเลยครับเหนือเพชรกับฮีโร่ครับทันครับทันครับ น่าจะไม่เกินสองทุ่ม คู่ของทางด้านโตทองกับเพิ่มทรัพย์ก็นวดนะครับแล้วก็โตเงินกับทางด้านเพชรตาทองก็นวดนะครับ มาแล้วนวดเลยนะเพิ่มทรัพย์ถ้ามาถึงก็มาแจ้งด้วยครับทีมงานฝั่งบุรีรัมย์ นะครับให้มาแจ้งกับทีมงานฝ่ายเทคนิคนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานของท่านนายกพรแชมป์เจริญพรด้วยครับทีมงานประกอบพรสิริวันนี้ว่ามาช่วยหลายคู่ครับท่านนายกพรแชมป์เจริญพรโดยการประสานงานของท่านสุรศักดิ์ศรีประโคนท่านเลขานายกอบจสุรินทร์พร้อมทีมงานของสันติสุรินทร์
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
หลายท่านเลยครับให้การสนับสนุนครับเดี๋ยวช่วงพักยกจะเรียนแจ้งให้ทราบ ว่ามีท่านใดบ้างครับ ดูยกที่สามยกสุดท้าย
เออแดงนี่ก็นะครับโดดแล้วก็เด่นกระดอนทั้งนี้ก็สูงยาวช่วงชกสูงยาวเหลือเกิน
ครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านเลขา นายกการบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านสุรศักดิ์สินประโคนเดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญครับคุณพี่ครับพร้อมทั้งทีมงานครับ
เออ ครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญครับเชิญครับ
มาแล้วครับ ทีมงานของท่านสสบอย ครับทีมงานของท่านเรืองวิทย์คุณวัฒนพงศ์
ครับ
นะครับท่านสสบอย
ครับไปป้ายแดงเลยครับจามานิตครับทีมงานจากฝั่งอำเภอปราสาทเครือข่ายของท่านนายกสุรศักดิ์สินประโคนเนี่ยครับ ดูแลมาตลอดนะครับ
เออตอนนี้แดงก็โอ้โหไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับเพราะตอนนี้สูงยาวเหลือเกิน เออสูงยาวหมดยกครับหมดยกสุดท้ายเลยครับเออขอโทษกันขอโทษกันครับ
ครับ แจกแจกใจครับแจกใจให้กันก่อน
แจกหัวใจแจกหัวใจครับ
ครับแล้วก็เข้ามุมนะครับ
แจกหัวใจกันก่อน
วุฒิชัยลุงพวงครับรับใบคะแนน ใบสุดท้ายเอ่อใบแรกครับ ใบสุดท้ายแล้วก็หันไปทางฝั่งน้ำกัน ก็คือทางด้าน